ก็ล่อนเอาครับแต่เดี๋ยวเป็นโลมาอีกแล้วเหรอโลมาบินได้เป็นไงคุณผู้ชมโคตรเท่นะครับตอนนี้ลงน้ำก่อนไม่งั้นตายแน่ โอเคครับคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยผมแบบลืมพูดในคลิปนะครับเลยจะมาอัดแยกก็คือผมเนี่ยอยากจะฝากทุกคนไปช่วยติดตามอ่ะช่อง ParKilleRz Music หน่อยนะครับเพราะว่าผมกะจะแยกช่องเกมกับช่องแบบทำเพลงเนี่ยแยกกันนะครับก็เลยว่าเพลงหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะไปเริ่มลงในอ่าช่องนั้นนะครับผมประมาณนี้แหละฮะฝากด้วยนะครับผม เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ผมไปเริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้แบบ Minecraft Challenge เอ้ยเดี๋ยวเจอหมู่บ้านเลยเหรอโอเคโหโชคดีจะจัดนะครับแถวนี้อาหารก็เยอะครับผมก็ Minecraft Challenge ในวันนี้ครับเราเนี่ยจะกลายเป็นม็อบในทุกๆสามสิบวินะครับซึ่งมันจะสุ่มแปลงร่างนะครับก็วิธีเริ่มก็คือทับ reload แบบนี้ครับปึ๊บอ่ะทีนี้ครับผมมันจะมีให้กดเพื่อเริ่มใช่ไหมกดไปเลยครับเดี๋ยวมาถึงเป็นซอมบี้เหรอเอ้ยเดี๋ยวตัวผมไหมโอ้โหแล้วผมควรทำไงเนี่ยอ๋อนี่นี่นี่หลบแดดหลบแดดอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ได้ปะนี่ผมหลบแดดแล้วนะนี่ครับซึ่ง Data Pack นี้เนี่ยมันจะทั้งลำบากแล้วก็มีประโยชน์ในตัวนะครับสมมุติถ้าเรากลายเป็นตัวที่แบบใช้พลังได้เนี่ยเราก็จะมีพลังนั่นเองอ่ะแต่อย่างสมมติเนี่ยถ้าเราเป็นซอมบี้แล้วแบบอยู่ตอนเช้าก็ลำบากเหมือนกันนะคุณผู้ชมดูดิก็ต้องมาคอยหลบแดดนะครับเอ้ยเดี๋ยวกลายเป็นโลมาเราเอ้ยเดี๋ยวลงน้ำลงน้ำโอ้เชดมีน้ำไหมเนี่ยมีน้ำไหมเนี่ยโอ้โหแถวนี้แถวนี้ไม่มีน้ำเลยครับโอ้โหนี่ไงความลำบากมาแล้วเอ้ยเฮ้ยแต่ว่าเคลื่อนที่เร็วเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าไม่มีน้ำอ่ะตายแน่ฮะผมว่าอ่ะเดี๋ยวผมจะตายตรงนี้แล้วแล้วค่อยมาเก็บของนะครับ เออเฮือของกระเด็นโอ้ยกลายเป็นโลมาอีกรอบรีบแปลงร่างเหอะไม่ไหวแล้วและนี่ก็คือความลำบากของ Data Pack นี้นะครับทีนี้เนี่ยผมก็เลยลง Data Pack อันมาช่วยครับเฮ้ยเดี๋ยวเป็นนกแก้วเหรอบินได้ฮะไหนขอบินดูแถวนี้หน่อยดิตรงนี้มีหมู่บ้านนะครับผมแล้วก็จะมีพีระมิดหรือเปล่าอ่ะเออเอ้ยตรงนี้เหมือนจะแบบสิ้นสุดอ่าทะเลทรายนะครับเหมือนจะไม่มีพีระมิดนะผู้ชมตรงนี้เนี่ยเอ้ยแต่มีหมู่บ้านก็โอเคแล้วครับอ๋อลงมาก่อนดีกว่าเนาะเผื่อแบบ <laughs> แปลงร่างแล้วแบบตกมาตายอะไรเงี้ยลงมาตรงนี้ละกันอุ้ยโอ้โหกลายเป็นแพนด้าครับอือหือบอกว่าเดี๋ยวเรามา craft ของก่อนดีกว่าคือครับกล่องครับลงมาเออโอเคโอ้โหเกือบตายกลายเป็นไอ้เต้าแพนด้าโอ้โหตัวอย่างใหญ่นะครับก็ Data Pack อีกอันนึงที่ผมลงเนี่ยมันจะแบบช่วย drop ของแบบฆ่า iron golem เงี้ยจะ drop เหล็กเยอะขึ้นหรือฆ่า blaze จะได้อ่าแท่ง blaze เยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับซึ่งมันจะแบบช่วยเรานะเพราะว่า Data Pack นี้เนี่ยค่อนข้างจะแบบลำบากเหมือนกันนะเออถ้าเรากลายเป็น monster แบบผิดประเภทอ่ะอันนี้กลายเป็นแมงมุมนะครับก็ปีนได้ใช่ไหมอ่านี่ปีนได้ครับเอาล่ะมาเราควรเริ่มจากการอ่าขุดหินก่อนดีกว่านะครับโหแมงมุมมีเลือดน้อยเหมือนกันนะเนี่ยโอเคผมจะขุดหินตรงนั้นแล้วกันเออเฮ้ยเดี๋ยวกลายเป็น blaze เหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกลายเป็น blaze อย่างงี้ก็เผาพวกนี้นะครับนี่ปล่อยลูกไฟได้ครับนี่ burn แล้วผม burn burn baby burn นะครับนี่เราจะได้กินสเต็กแบบสุกๆแล้วครับก็มาดิวัวก็มาดิเออนี่ burn พวกมันเลยครับจังหวะนี้นี่มาได้สเต็กละมากินอาหารก่อนเลยครับกำลังหิวเลยโคตรโกงอ่ะเอาไปอีกก่อนจะแปลงร่างกลับเออนี่ เอ้ยเดี๋ยวนะกลายเป็นแพนด้าอีกแล้วเหรออืมขุดหินก่อนแล้วกันมาคุณผู้ชมเรานึกสภาพนะครับแบบถ้าเราไป Nether ใช่ปะแล้วเรากลายเป็นตัวที่แบบต้องอยู่ในน้ำนี่โอ้โหตายอย่างเดียวนะไม่มีทางรอดเลยอะเพราะฉะนั้นผมถึงลง Data Pack อ่าอีกอันนึงมาช่วยนั่นเองนะครับเอ้ยเดี๋ยวกลายเป็น blaze อีกรอบแล้วอ่าถึงเวลาล่าอาหารรอบที่สองเออขอสเต็กหน่อยนะผมแวะปล่อยไฟใส่ iron golem หน่อยดีกว่าเราต้องการเหล็กจากมันนะครับเอ้ยเฮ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 ้ยเรากลายเป็น iron golem ว่ะเข้ามาดิเอ้ยเดี๋ยวตายเลยเหรอเฮ้ยนี่เราก็เป็น iron golem นะทำไมมันโหดจังวะเฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่ยอมไม่ได้ว่ะข้าก็เป็น iron golem เหมือนกันนะมาวัดกันอีกสักรอบดีกว่ามามันจะโหดกว่าเราไปได้ไงวะผู้ชมเราก็ iron golem เหมือนกันนะขอลองสักหมัดดิเฮ้ยจ้าต่อยมันเออต่อยมันเอ้ยตัวเราแล้วตัวเราละก็มาดิขอเลขหน่อยขอเลขหน่อยเพื่อนนี่ครับผมได้มาหกเลยนะครับถือว่าโอเคอยู่เฮ้ยเดี๋ยวกลายเป็นแก๊สเหรอเอ้ยได้อยู่นะบินได้แล้วก็ปล่อยระเบิดนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวขอค้าอุปกรณ์อ่าเหล็กก่อนเลยแล้วกันเอาเป็นที่ขุดครับผมแล้วก็เอ่อขอเป็นถังน้ำแล้วกันนะครับ <laughs> มีประโยชน์ฮะไอ้ถังน้ำเนี่ยเสร็จแล้วก็อ่าเก็บเกี่ยวของหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวโดนอะไรเนี่ยอ๋อกระบองเพชรเหรอฟาร์มอาหารนิดนึงนะครับเฮ้ยแต่แก๊สมีหัวใจแค่ห้าดวงเองเหรอเอ้ยอ๋อกลายเป็นนกแก้วตกใจเป็นนกแก้วเนี่ยมันก็ดีฮะบินได้นะครับแต่แค่เลือดเหลือสามเท่านั้นเองเออเดี๋ยวผมจะขโมยเตียงดีกว่าอ่าอาวุธชิ้นสำคัญของเราเลยครับคือถ้าเราไม่ได้เล่น Data Pack ที่แบบอ่ามีอาวุธเยอะๆเนี่ยเตียงก็ถือว่าเป็นอาวุธที่ดีที่สุดแล้วมั้งเนี่ยปึ๊บมี emerald ครับขนมปังนิดหน่อยนะเอ้ยเดี๋ยวโอ้ยกลายเป็นนี้ก็เหรอเฮ้ยนี่เนี่ยมีน้ำมีน้ำแล้วอ่าโอเค รอดตายแล้วครับนี่ครับผมบอกเลยถ้าแบบอยู่ตรงทะเลนี่แบบโคตรเร็วนะฮะเร็วรีบแปลงเป็นตัวอื่น <laughs> ไม่อยากอยู่ในน้ำไปนานๆนะเป็นโลมานี่มันลำบากครับคือแบบเป็นโลมาที่อยู่กลางทะเลทรายคิดสภาพดิ <laughs> มันลำบากแค่ไหนอ่าเป็นซอมบี้เอ้ยเดี๋ยวซอมบี้ก็ลำบากเหมือนกันนะแต่พอได้อยู่โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะเอ่อหนีเข้าบ้านก่อนแล้วกันครับเฮ้ยชานี่โดน burn ฮะผู้ชมฮะเมื่อกี้ผมจะแลกของกับลุงใช่ปะแล้วแบบลุงวิ่งหนีไปเพราะเราเป็นซอมบี้เนี่ยดูนะเห็นไหมลุงวิ่งวิ่งหนีลุงบอกอ๋อซอมบี้หนีเร็วโหเป็นซอมบี้ก็แลกของไม่ได้เลยอะเซ็งว่ะลุงขอแลกของหน่อยดูดิลุงมันกลัวเอาล่ะเฮ้ยกลายเป็นลาเหรอโอเคน่าจะแลกของได้นะไหนลุงคนไหนขายของเด้คนนี้แลกแบบเป็นลูกธนูใช่ไหมเออผมแลกไว้ดีป่าวะเนี่ยคือได้เมลอนมาฟรีไงผมก็ไม่รู้แลกอะไรดีเอาอาหารแล้วกันเออเอาอาหารแล้วกันง่ายดีนะครับแต่แล้วเดี๋ยวขอทำขวานหน่อยละกันครับผมอ่าอาวุธติดตัวไว้ไว้ได้ขุดดินนะครับเฮ้ยเดี๋ยวกลายเป็น creeper เหรออ้าวไหนขอระเบิดลุงหน่อยดิฮึบอือ ลุงตายหมดเลยเฮ้ยมันแรงเหมือนกันนะเนี่ยเอาละระเบิดอีกสักรอบครับหมั่นไส้ฮึบโอ้โหแรงจริงแรงจริงถ้าไประเบิดมอนนี่คือแบบตายเรียบอะผมว่าเดี๋ยวตอนนี้ผมต้องไล่เก็บอ่าเตียงให้หมดก่อนนะครับกลายเป็นหมูกันเหรอโอ้โหทำอะไรได้วะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวนอนก่อนดีไหมกำลังจะมืดแล้วอะอ่าตรงนี้มีเหมืองเหรอฮะผมลงไปดีไหมขุดอะไรนิดๆหน่อยๆละกันกลายเป็นไอ้เต้าหมูนะครับผมสูงแค่หนึ่งบล็อกนะฮะเลือดมีก็มีแค่ห้าแต่เห็นว่าเหมือนมันกลายเป็นเฮ้ยเดี๋ยวเป็น iron golem ตัวติดตัวติดโอ้โอ้โอ้เชียดเฮ้ยตุ่มตายแน่เลยอะอ๋อโอ้โหเดี๋ยวไปเก็บของเมื่อกี้นะครับเออดีนะเอ้ยลุงมันแย่งที่นอนดีนะผมเพิ่งนอนเมื่อกี้อะตรงไหนนะ <laughs> โอ้โหลำบากเลยอ่ะตัวแตกไปหนึ่งทีครับตัวใหญ่เกินอะไรเงี้ยเอ้ยเดี๋ยวที่ขุดเหล็กไปไหนวะอ๋ออยู่นู่นกลายเป็นแกะแล้วครับตอนนี้อ่ะแกะก็พอได้อยู่นะผมว่าเดี๋ยวเราขึ้นไปเผาแร่เลยดีกว่านะครับอ่าขุดอันนี้แป๊บนึงเป็นแกะก็ลำบากเหมือนกันนะเนี่ยซอมบี้นี่แกะฆ่าซอมบี้ฮะคุณผู้ชมเคยเห็นป่ะ <laughs> แกะฆ่าซอมบี้ตายซะโอเคนอนครับเอาให้เป็นตอนเช้าอ่ะแล้วกันเออตอนเช้าแล้วใช่ไหมเฮ้ยอ้าวกลายเป็น iron golem ครับไหนดูดิซอมบี้ตายดิเฮ้ยซอมบี้ทำไมมันดูโหดจังวะโหดเกินไปอ่ะเปล่านี่ผมเป็น iron golem จริงไหมเนี่ยทำไมผมตบมันไม่ตายวะเออ เฮ้ยบ้านะผมว่ามันแปลกๆแล้วทำไมผมแพ้ซอมบี้จิ๋ว What the fuck แปลกๆแล้วคุณผู้ชมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวของหายไปเนี่ยตกลงกระบองเพชรอะไรเงี้ยเอามาแล้วไอเด็กเวรนี่อีกรอบละเฮ้ยมันจะฆ่าเราอีกรอบปะเนี่ยเฮ้ยมันดูโหดมากเลยคุณผู้ชมไม่ผมทำอะไรไม่ได้วะอ้าวกลายเป็น Wither เหรอมาเด้กลายเป็นบอสก็ต้องตายแล้วแหละจังหวะเนี้ยนี่ครับผมเราสามารถกลายเป็นบอสได้ด้วยนะครับโอ้จริงๆอยากจะเป็นตอนที่แบบอยู่ The End แล้วนะเป็นบอสตอนนี้ทำอะไรไม่ค่อยได้อะนี่แต่ก็เท่เหมือนกันนะกลายเป็น Wither ครับอ่าเออ iron golem มันไม่เกิดใช่ไหมว่าจะปั๊มเหล็กเพิ่มมาหน่อยเอ้ยเดี๋ยวแม่มดเหรอทำอะไรตรงนั้นจ้าโดนระเบิดสักทีไหมอะเอ้ยแต่มัน cooldown นานเหมือนกันคุณผู้ชมกลายเป็นแมงมุมแล้วฮะเฮ้ยเดี๋ยวเป็น Enderman เหรอไหนไหนลองเอ้ย warp ได้ warp ได้อู้โอ้มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย Enderman มีเลือดสองแถบเลยฮะคือผมเนี่ยอยากจะทำอ่าเกราะแล้วก็ขวานเหล็กนะครับผมอ่า warp มาตัดไม้นิดนึงนะครับฮึบเฮ้ยกลายเป็นแมวเหรอ กลายเป็นแมวครับกลายเป็นเอต้าโอ้โหดูแขนแขนเหมือนไม้แท่งหนึ่งครับผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่มดมันพยายามจะทำร้ายเราเหรอเฮ้ยนี่เป็นแค่แมวนะเนี่ยทำร้ายแมวกันเหรอเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโดนแล้วครับ slowness กันเหรอเคยโดนแมวฆ่าเปล่าเราอะฮะฮะตายซะตายซะเออนี่แมวฆ่าแม่มดครับโอเคอย่างแรกขอขวานเหล็กอันนึงนะครับแล้วก็เกราะตรงตัวก็น่าจะพอแล้วแหละมาเดี๋ยวผมจะเตรียมตัวไปอ่ำ Nether เลยนะส่วนที่นอนนี้ก็ปล่อยไว้เป็นจุด save ของเราแล้วกันครับเฮ้ยมีน้ำเหรอตักไว้ก่อนแล้วกันอ่ากลายเป็น Wither ครับผมมาบินเลยบินหาเลยตอนเนี้ยมีบ่อลาวาไม่น่าแถวนี้แต่เป็น Wither เวลานี้มันยังทำอะไรไม่ค่อยได้คุณผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวเจอหมู่บ้านอีกที่แล้วครับเอาล่ะเดี๋ยวขอจัดการอ่า iron golem หน่อยละกันตายซะเพื่อนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมาแปลงร่างอะไรตอนนี้วะเนี่ยแมงมุมจะฆ่าแกเอง iron golem โอเคมานี้น่าจะได้อยู่มาตายซะเฮ้ยจ้าแมงมุมก็ฆ่ากันได้นะขอเหล็กหน่อยนะเพื่อนเออเฮ้ยเดี๋ยวกลายเป็นจิ้งจอกโอ้โหมาแล้วมาแล้วตอนนี้กลายเป็น creeper นะครับเหมือนพร้อมจะระเบิดตลอดเวลาจะไประเบิด iron golem ทันป่าวะเนี่ยเร็วเร็วเร็วรีบหา iron golem ระเบิดใส่หน้ามันสักทีนึงนะเมื่อกี้มันฆ่าเราอยู่นี่อยู่นี่โอ้โหกลายเป็นลาเฉยอะไรวะเนี่ยขอสักทีนึงนะเพื่อนเออเรียบร้อยครับได้เหล็กมาตอนนี้มีแปดนะครับผม ใส่กรอบไปหนึ่งทีเอาล่ะมีร้าน blacksmith ใช่ไหมขอปล้นของหน่อยแล้วกันโอ้ยเข้าบ้านไม่ได้ <laughs> ขุดก่อน ไหนดูดิมีอะไรอ๋อโอเคมีเกราะเพิ่มนะครับผมเดี๋ยวทำถังน้ำเพิ่มอีกอันนึงนะครับเอาไว้ตักลาวาเอาล่ะกลายเป็นผึ้งโอเคบินได้ครับผมจังหวะนี้รีบบินหาเลยบ่อลาวาเนี่ยจะมีไหมนะอุ้ย ravine ravine ผมลงไปดีไหมเนี่ยโอ้มันดูอลังการเหมือนกันนะคุณผู้ชมแต่แบบขี้เกียจลงเหมืองแล้วไงผมอยากเจอบ่อลาวาแล้วก็สร้างอ่าประตู Nether เลยนะครับแต่ถ้าลงไปเหมืองมันก็ดีเหมือนกันนะเอาไงดีวะเวลาก็น่าจะใกล้จะหมดแล้วด้วยลงเหมืองนี้แล้วกันครับก็มาดิโหกลายเป็นโอ้โหกลายเป็นหมาจิ้งจอกโอ้โหดูเลือดเลือดมีอยู่แค่นี้นายต้องการอะไรจากเราเนี่ยโอ้โหโหจะตายอยู่แล้วโอ้ใจเย็นใจเย็นเอาล่ะกลายเป็น iron golem ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ก็ไอเด็กไอเด็กเวรนี่เฮ้ยอุ้ยมันโหดมากคุณผู้ชมผมผมรู้สึกผมสู้มันไม่ได้ผมไม่รู้ทำไมมันแปลกๆนะผมควรจะฆ่ามันได้สบายสิคือแบบค่อนข้างหลอนเลยเพราะว่าผมโดนมันฆ่ามาหนึ่งรอบไงเอาล่ะ ravine นี้สินะเป็นไก่พอดีเลยครับอ่าล่อนเลยฮะล่อนแบบว่า slow life นะครับผมลงไปอย่างช้าๆแล้วก็ไม่ตายด้วยนะครับนี่ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยตอนนี้เนี่ยอยากได้บ่อลาวาจังเลยนะคุณผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวเหมืองร้างครับผู้ชมโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายเอานะเนี่ย แปลงร่างดิแปลงร่างดิเฮ้ยอ่าเป็น Enderman เหรอได้อยู่นะโอ้ยแต่เลือดผมตอนนี้มันกำลัง regen อยู่อะอย่าไปโดนมาตบแล้วกันเอออ๋อตัวติดอีกแล้วโอ้โหสูงเกินไปก็ลำบากครับอ๋อเป็น iron golem งั้นเหรอโอ้โหตัวติดยิ่งกว่าเดิมอีกเอ้ยเดี๋ยว <laughs> เป็นหมาจิ้งจอกก็เหรอสังเกตตรงปากมันนะมันจะแบบอ่าคาบสิ่งที่ผมถืออยู่อะไรเงี้ยเออเดี๋ยวลองเข้ามาในนี้ดูแล้วกันมันจะมีอะไรเปล่าเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวผมได้ยินเสียงปุดๆมีลาวาเหรอข้างล่างเนี่ยมันปุดใหญ่เลยโอ้โหเจอบ่อลาวาแล้วครับคุณผู้ชมเออเดี๋ยวนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยบ่อใหญ่เหมือนกันเนี่ยเออผมกะจะล่อนลงไปตรงเนี้ยได้ปะวะเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ลงมาตรงนี้อ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มสร้างกันเลยดีกว่านะครับเฮ้ยกลายเป็นโอเคแพนด้าโอเคเริ่มจากตรงนี้นะครับ โอ้ยเดี๋ยวเป็น iron golem โอ้โหตัวแตกปะเนี่ยอ๋อฮะเรียบร้อยเรียบร้อยเลยโอเคครับผู้ชมผมกลับมาถึงแล้วครับโอ้โหแต่ก็ใกล้ตายเหมือนกันนะเนี่ยอ๋อเหมือนจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอือหือผมจะลงไงวะเนี่ยเฮ้ยแมวเหรอเฮ้ยผมก็ใกล้ตายมากเลยอ่ะไม่มีบล็อกด้วยเนี่ยบล็อกดินบล็อกดินได้อยู่ได้อยู่ขุดก่อนเราต้องค่อยๆต่อลงมานะครับผู้ชมตรงนี้อ่ะลงมาก่อนแล้วก็ลงตรงนี้เออได้อยู่นี่ อ่าผมจะอุดตรงนี้ไปก่อนเลยครับอุดลาวาพวกนี้ไปอืมเป็นหมูงั้นเหรอใส่เกราะนิดนึงครับโอ้ดีนะของผมจะไม่หายเยอะโอเคอาหารก็ยังอยู่มาเลยอีกนิดนึงก็จะสร้างเสร็จอยู่แล้วเชียวรีบสร้างก่อนดีกว่าครับมาโอเคเสร็จแล้วแต่ว่าเรายังไม่มีไฟแช็กใช่ไหมอุ้ยกลายเป็นผึ้งครับโอเคอ่ะบินหาเลยดีกว่าอยู่ไหนวะ gravel ขอหน่อยแบบด่วนๆอ่ะเฮ้ยนี่นี่เจอแล้วเจอแล้วโอเคขุดมานิดนึงพอครับอ่าโอเคได้แล้วหนีกลับไปเลย <laughs> ต้องใช้ความเร็วให้เป็นประโยชน์ครับอืมไม่งั้นโดน monster รุมกระทืบแน่เมื่อกี้โอเคลงมาตรงนี้อ่ะฮะเสร็จแล้วก็ไฟแช็กไฟแช็กรีบไป Nether เลยแล้วกันครับไป let's go อุ้ยเดี๋ยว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 กลับก่อนกลับก่อนผมกลายเป็นอ่าโลมานะครับดีนะเนี่ยเพิ่งไปโอเคเรายังวางน้ำทันตอนเนี้ยโอเคโอ้เกือบแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลงไม่ได้เหรอโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเออนึกว่าจะตายซะแล้วฮะลำบากเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวดูตรงปากโลมาครับอ่าถือถือถังไว้ผมว่าผมต้องรีบทำธุระที่นู่นให้เสร็จแล้วโอเคกลายเป็นม้าได้อยู่แหละไปต้องรีบแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมเรานอนกันตรงนี้หน่อยไหมเออเป็นการ save ที่ดีครับเผื่อตายไงเอาละควรไปทางไหนดีครับตอนนี้อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไงวะตัวเนี้ยฮะ เฮ้ย Enderman ครับผมอยากบวก Enderman อ่ะจะได้ Ender Pearl เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกลายเป็นแกะโอ้โหเวลานี้ไม่ดีเลยนะเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่อย่างงี้ได้ปะได้อยู่ได้อยู่โอเคมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตายอ่ะ อุ้ยตายเออดีแล้วที่ผมนอน save เมื่อกี้ขอแก้ตัวนะตบมันครับผมเอาให้มันตายเอออุ้ยเดี๋ยว <laughs> กลายเป็นอ่า spider เอ้าแล้วทำไมผมมาเกิดตรงเนี้ยเอ้าคุณผู้ชมผมเกิดไหนวะอ๋อหมู่บ้านตรงนี้เหรอเอ้ยทำไมผมมาเกิดตรงนี้ผมงงผมว่ามันอาจจะเป็นอ่ามีปัญหาอะไรสักอย่างนะครับแต่รู้สึกมันก็ใกล้กับที่เดิมแหละใช่ไหมมาแล้วคุณผู้ชมมาแล้วกลับมาแล้วโอเคแล้วตอนนี้ยังเป็น creeper ซ้ำอยู่นะครับเพราะฉะนั้นรีบไประเบิดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยทำไมผม <laughs> ผมไปเกิดข้างบนวะไหนตัวเมื่อกี้ไหนใครฆ่าเราซิเตรียมตัวเดี๋ยวขอเก็บของก่อนเดี๋ยวระเบิดโอเคตายเออหูนี่ได้มาเจ็ดแล้วครับดูมันทำกับเราสิกลายเป็น Enderman นะ warp ได้นะครับตอนนี้ warp มาตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็ลงมาตรงนี้แล้วกันโอเคเดี๋ยวขุดทองหน่อยครับเผื่อแลกกับ piglin เฮ้ยอ่ากลายเป็นวัว <laughs> ตกใจนึกว่าจะกลายเป็นตัวที่แบบต้องอยู่ในน้ำอะไรเงี้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอ piglin เหรอแลกของแลกของหน่อยเอออย่าเพิ่งทำร้ายกันเลยนะเฮ้ยผมกลัวมากเลยคุณผู้ชม <laughs> กลัวตายอ้าวกลายเป็นม้าแล้วเหรออุ้ยอุ้ยอ้าวก็มาดิฮะยิงหน้าไม้ใส่เหรอตายดิครับนี่ Ender Pearl เราตอนนี้พอแล้วนะครับเหลือหา blaze ก็พอแล้วเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ลาวาลาวาโอ้โห โอ้เชี่ย <laughs> กลายเป็นอ่าโลมานะครับเอาเอาแล้วแล้วผมก็ไม่มีน้ำด้วยตอนนี้ผมควรทำไงดีครับทำใจก่อนใช่ไหมตอนนี้โอ้โหตายดิครับตายดิตายแน่จังหวะเนี้ยลงลาวาเลยแล้วกันเอาล่ะกลายเป็นแมวงั้นเหรอ <laughs> เป็นแมวแล้วกลับไปเอาของเมื่อกี้ได้ป่าวะเนี่ยผมจะลองวิ่งกลับไปดูนะผู้ชมเฮ้ย piglin มันจะไล่ฆ่าเราโอ้เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอโอ้โห มันจะใจร้ายเกินไปแล้วฆ่าตัวตายแล้ว <laughs> โอ้ดูดิน่าเศร้านะผู้ชมต้องตายอย่างช้าๆแบบนี้โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเป็น Enderman เหรออ้าวก็เหมือนจะกลับไปเอาของได้อยู่นะอ๋ออย่างแรกเราต้อง warp มันลงมาแบบนี้อ้าวโอ้โหตกลาวาเด้เด้เด้ โอ้ shit เอ่อลงมาตรงนี้ ตกลาวาเหมือนเดิมคือเรามาเกิดอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมแล้วแบบไม่มีที่ขุดอะจบละ Enderman อะจบละอ่า spider งั้นเหรอ spider กลับไปดีกว่ามาเฮ้ยลงไปไม่ได้คุณผู้ชมคือแบบว่าตัวติดอะโอ้โหกลายเป็นโลมาอีกรอบแล้วครับโอ้โหชีวิตชีวิตนี้มันอะไรกันเอาล่ะเป็น Enderman อีกรอบครับแต่ผมก็ยังไปไม่ได้นะเดี๋ยวทุบนี้ออกก่อนโอ้เป็นการเล่นที่ทรมานมากเลยฮะเอาล่ะขอ warp ไปเลยแล้วกันไปตรงนี้อ่ะฮะมาตรงนี้เสร็จก็ warp ลงไปตรงนี้เออ ไหนของอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้ยเนี่ยเป็นไก่เหรอโอ้โหเป็น chicken ฮะ ไหนของอยู่วะเนี่ย <laughs> ของน่าจะปลิวไปหมดละเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีเตียงเหรอโอ้โหยังเหลือให้นิดนึงครับเตียงตรงนี้อ่ะฮะมีอะไรอีกไหมไม่น่ามีผู้ชมดูจากสภาพแล้วโหเหลือเตียงอันเดียวเป็นที่ระลึกนะครับแล้วแล้วผมควรทำไงว่าผมโดดไปไม่ได้เนี่ย <laughs> เอาล่ะเป็นเจ้าไก่อีกรอบนะครับเดี๋ยวบินข้ามมาฝั่งนี้ละกันอ่าทีนี้ก็ทำไงต่อดีว่าผมหมดหนทางแล้วเริ่มรู้สึกท้อนะฮะไม่ไหวแล้วว่ะเดี๋ยวผมขอไปเพิ่ม Data Pack แป๊บหนึ่งโอเคครับผู้ชมผมไปลง Data Pack หนึ่งมาครับซึ่งก็คือแบบว่าเวลาเรากดออกโลกใช่ไหมเรากดเข้าไปใหม่เนี่ยเราจะได้ของที่แบบ โอ พี นะครับผมปึ๊บอ่าเนี่ยมาแล้วนะครับผมรู้สึกแบบสิ้นหวังกับชีวิตนะฮะบอกว่ามันลำบากมากอ่ะจะตายตลอดเลยก็เลยแบบหาอะไรที่มันแบบช่วยเรานะครับผมทีนี้ก็อ่ะออกเข้าใหม่ครับขอของที่จัดการพวก monster หน่อยปึ๊บอ่ะมีดาบใช่ไหมจัดการไอ้นี่ก่อนเลยแล้วกันครับใส่หมวกไว้ครับผมทีนี้อ่าไหนๆเราได้ปีกแล้วขอพูดหน่อยครับปึ๊บอ๋ออู้มามีดาบเพชรนะครับใส่กรอบเพชรซะหน่อยนะครับแล้วก็โอเคมีธนูใช่ไหมโอ้โอเคดีขึ้นเยอะเลยครับตอนแรกรู้สึกแบบสิ้นหวังกับชีวิตมากเลยแบบโอ้เล่นลำบากจัดนะฮะตายโคตรบ่อยบอกว่าตอนนี้เดี๋ยวผมจะขอแลกของกับ piglin อีกรอบก่อนนะครับเอ้ยเดี๋ยวเรามีพูแล้วนี่หว่าสามารถบินได้นะครับอ่าเดี๋ยวขอบินหาอ่า Nether Fortress เลยแล้วกันเอาละฮะตอนนี้ผมกำลังเป็นแพนด้าบินได้นะครับ <laughs> เท่เหมือนกันนะเนี่ยอ๋อเข้ามาอีกสักรอบสิอ่าอุ้ยมีแอปเปิลทองด้วยกินก่อนเลยแล้วกันครับตอนนี้ผมต้องการอ่าพุเพิ่มนะครับเพราะมันหมดแล้วเอ้ยเดี๋ยวเจอกองทัพ piglin เต็มเลยนะฮะขอแลกของแป๊บหนึ่งทองอ่าเอาไปเลยเพื่อนขอแลกหน่อยเฮ้ยตอนนี้กลายเป็น iron golem ครับถือว่าถึกอยู่กินแอปเปิลทองเพิ่มเลือดนิดนึงฮึบนี่โอ้โหเลือดอย่างเยอะโอเคได้ ender pearl มาแล้วครับจังหวะนี้ชิ่งเลยดีไหมเนี่ยเอามาอีกนิดนึงแล้วกันโอเคไปละไปละ bye bye เฮ้ย iron golem คุณผู้ชมดูท่าทางมันบินดิโคตรเท่นะครับเฮ้ย creeper เวลาบินนี่เหมือนแบบมันตดเลยตดแล้วก็แบบพุ่งได้อะไรเงี้ยโอ้โหคุณผู้ชมเป็นโลมาอีกแล้วนะครับเพราะว่าเราต้องกินแอปเปิลทองแข็งและแบบให้ไม่ตายอะไรเงี้ย <laughs> จนกว่ามันจะเปลี่ยนนะครับเราต้องรอดเราต้องรอดอึบ โอเคกินแอปเปิลทองสู้มันนะครับจังหวะนี้ต้องไม่ตายอ่าโอเครอดแล้ว <laughs> กลายเป็น creeper อ้าวเฮ้ยคุณผู้ชมเจอแล้วเจอแล้วอ่าลงมาตรงนี้แป๊บนึงอ๋อ <laughs> landing ไม่ถูกเลยฮะกลายเป็นแพนด้านะครับตอนนี้เนี่ยเราจะต้องหาเจ้า blaze เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วโอเคเราจะบุกเข้าไปทางนี้ครับก็มาดิเพื่อนอุ้ยจุดจะชนโอ้โหเสียงแพนด้าร้องซะน่ารักเลยนะครับเฮ้ยผมมีธนูด้วยว่ะขอยิงใส่มันหน่อยแล้วกัน จัดไปเพื่อนอืมหนึ่งดอกนะครับรู้เรื่องโอ้กลายเป็นบอส Wither ครับมาจะมีใครกล้ามายุ่งกับบอสหรือเปล่าฮะจังหวะนี้บอสเข้าไปเก็บของไม่ได้อ่า โอเคได้มาหกแท่งนะครับอุ้ยได้อยู่แล้วเนี่ยอ๋อเดี๋ยวขอเพิ่มอีกสักหน่อยแล้วกันครับไหนอยู่ไหน blaze ตัวไหนคิดว่าเจ๋งก็มาเดี๋ยวครับพอกลายเป็นบอสแล้วรู้สึกแบบไร้เทียมทานนะฮะนี่ไงนี่ไงเข้าไปตายตายโดนระเบิด Wither โอ้ได้ได้กลายเป็นนกแก้วแล้วโอ้รีบจัดการมันเลยด้วยแอปเปิลทองแอปเปิลทองอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายอ๋อธนูหนึ่งนัดอ่าโอเคตอนนี้มีสิบสองแท่งแล้วครับกลับเลยดีกว่าเนาะโอ้ยได้ได้โอ้โหตกมาอย่างงี้โอ้นึกว่าจะตายซะละ เฮ้ยคุณผู้ชม <laughs> ตอนนี้เป็นอ่าลาบินได้เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นประตูแล้วนี่ไงเจอแล้วกลับบ้านกันดีกว่าฮะไม่ใช่กลับบ้าน <laughs> กลับไปเหมืองนะฮะโอ้โดนไปเป็นทองก่อนเลยจังหวะนี้โอ้ยตัวติดตัวติดโอ้ shit เตียงนี้ผมปล่อยมันไว้อย่างงี้แล้วกันขอ craft ก่อนเลยแล้วกันนะครับผม Eye of Ender อ่ะฮะเสร็จแล้วขึ้นมากันฮะโอ้โหตัวติดแป๊บนึงอ่าโอเคได้ของดีๆมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยอันนี้รองเท้ากางเกงใส่แล้วส่วนเกราะตรงตัวนี่ใส่ไว้สักอันนึงแล้วกันครับเผื่อแบบเราเป็นตัวที่บินได้ใน อาร์ ดี เอ็น จะได้ไม่ต้องใส่ปีกนะครับโอเคประมาณนี้แหละมาเดี๋ยวผมจะหนีออกจากที่นี่นะครับคือตอนนี้เป็นแมงมุมกันเหรอเฮ้ยอ่าโอเคกลายเป็นผึ้งบินได้ละอ่ะ บินหนีออกมาเลยแล้วกันครับคุณผู้ชม <laughs> ไม่อยากอยู่แล้วโอเคผมจะขุดหนีออกมาเลยครับไม่ไหวละโอ้ยเดี๋ยวกลายเป็นแพนด้าโอ้โหตัวติดตัวติดโอ้ shit ตายไหมเนี่ยตายไหมเนี่ยออกเข้ามาก่อนอ่าโอเคนึกออกแล้วกินแอปเปิลทองก่อนครับตอนนี้ <laughs> ขอเพิ่มเลือดก่อนแล้วกันนะครับคือตอนแรกผมคิดไม่ออกไงว่าทำไงดีโอ้โหเราดูเสียงน้อง <laughs> เสียงน้องร้องอ่าโอเคตอนนี้กลายเป็นวัวนะครับผม <laughs> ได้อยู่ได้อยู่อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปเฮ้ยอ่ะขึ้นมาบนแล้วผู้ชมโอเคโอ้โหเป็นอ่า Data Pack ที่ค่อนข้างวุ่นวายนะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวขอตัดไม้สักนิดนึงแล้วกันอ่ะปึ๊บทำโต๊ะ craft แป๊บนึงครับพอดีผมจะ craft อ่า smithing table นะครับแบบนี้อ่ะฮะขอเปลี่ยนขอเป็น netherite ซะหน่อยเอาเป็นเกาะตรงตัวนี่แหละเออ <laughs> เอามาเปลี่ยนอ่าโอเคครบเซตนะครับใส่ไปอุ้ยเดี๋ยวๆกลายเป็นแก๊สเหรอว้าว <laughs> เวลานี้เนี่ยผมอยากจะไปอ่าอู้เดี๋ยวๆเป็นซอมบี้ตกลงมาอือหือโอเคตอนนี้เป็นอ่า Enderman นะครับผมกะจะไปเอาเตียงที่หมู่บ้านคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นอ่าจำได้หมู่บ้านมันอยู่ฝั่งนี้เปล่าวะเอาไปว่าเดี๋ยวลองบินดูครับน่าจะง่ายดีเออว่ะ Enderman บินเป็นไงวะเหมือนแบบใช้พลังจิตลอยได้อะหมู่บ้านโอเคอยู่ตรงนี้นะครับผมขอปล้นเตียงหน่อยนะปึ๊บอ๋อกลายเป็นน้องแมวครับผมโอ้โหกลายเป็น iron golem เข้าลำบากเหมือนกันนะเนี่ยขอเตียงหน่อย แต่หมู่บ้านนี้รู้สึกแบบมีเตียงน้อยฮะคุณผู้ชมน่าจะได้แบบนิดหน่อยอ่ะนี่ฮะได้มาอยู่อ่าสามเตียงนะครับได้อยู่แหละมาเดี๋ยวเราจะไป stronghold เลยดีกว่าอุ้ยแก่ก็ <laughs> เฮ้ยแต่ว่าผมว่าเราต้องปั๊มอ่าเป็นทองอีกนิดนึงนะครับโอเคประมาณนี้น่าจะได้ละเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ ตามหากันเลยดีกว่านะครับเออว่ะเดี๋ยวทิ้งของไม่จำเป็นก่อนนะครับ <laughs> ของเยอะเหลือเกินโอเคครับผมคิดว่าผมพร้อมอยู่นะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปเลยแล้วกันเดี๋ยวลูกธนูผมมีแปดนะแต่ว่าธนูผมไม่มี infinity นี่หว่าแป๊บนึงเอาล่ะมีสิบห้าลูกนะครับพอได้อยู่นะฮะแล้วก็เมื่อกี้มี netherite ใช่ไหมเดี๋ยวตีบวกใส่ดาบแล้วกันโอเคมาใส่ดาบไปครับอืมประมาณนี้เฮ้ยกลายเป็นผึ้งว่ะโอเคเดี๋ยวบินตามหาเลยแล้วกันครับไปทางไหนวะไปทางนี้โอเคบินได้อย่างงี้ก็ดีดีครับผมนี่เดี๋ยวผมบินไว้สูงๆเลยนะเวลาแบบตกมาเราจะได้แบบไม่ต้อง boost นะฮะนี่คุณผู้ชมเวลาตกมาก็ล่อนเอาครับแต่เดี๋ยวเป็นโลมาอีกแล้วเหรอโอ้โหโลมาบินได้เป็นไงคุณผู้ชมโคตรเท่นะครับแต่ว่าตอนนี้ลงน้ำก่อนไม่งั้นตายแน่ เออโอ้โหชื่นใจครับมันชื่นใจจริงๆเป็นโลมาโคตรลำบากเลยอะโลมาบินได้ต่อครับเราต้องตามหาต่อไปฮะไปทางนี้ตอนนี้เราก็มาบุกป่า jungle นะครับผมไหนลองเช็คอีกทีหนึ่งสิฟืบเฮ้ยกลับหลังมาคุณผู้ชมกลับหลังแบบนี้แสดงว่าใกล้แล้วเอ้ยเดี๋ยวเป็นอ่าจิ้งจอกนะเดี๋ยวผมลอง test ตรงนี้แล้วกันอ่าไปทางไหนครับ ไปทางนี้หรือเปล่าวะเดี๋ยวผมลองขุดตรงนี้ดูแล้วกันเออเผื่อมันเจอนะครับขุดดิ่งลงไปซิเฮ้ยอ่ะกลายเป็น blaze ครับผมจังหวะนี้อ๋อเหมือนจะไม่เจอเลยอะว่ายี่สิบกว่าแล้ว <laughs> ผมว่ายังไม่ใช่ครับอ่ะบินขึ้นไปก่อนแล้วกันตอนอยู่ The End ผมอยากเป็น Wither อ่ะผู้ชมเราจะได้แบบปล่อยพลังใส่ Ender Dragon นะครับอ่ะไหนลองเช็คใหม่ดิไปทางไหนวะอ๋อไปทางนี้อยู่ใช่ไหมเดี๋ยวรอมันวนกลับอีกทีนึงนะครับปึ๊บอ่ะลงตรงนี้เฮ้ยลงน้ำลงน้ำอือหือเกือบไปแล้วมั้งล่ะโอเคมาลองอีกรอบครับอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นแมงมุมมันลงไม่ได้โอเคกลายเป็น blaze อีกรอบนึงครับมาคราวนี้ลองขุดลงไปอีกรอบซิเจอเปล่าเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เจอเพชรเฉยเลยอ้าวเฮ้ยยังไม่เจออีกเหรออุ้ยอุ้ยกลายเป็นอ่าโลมาอีกแล้วนะครับโลมาบินได้บินขึ้นไปก่อนจังหวะเนี้ยอ่ะลงน้ำครับลงน้ำโอ้เนี่ยคุณผู้ชมอันนี้มันเหมือนมันบินลงแล้วนะเออเออเนี่ยบินลงแล้ว เมื่อกี้ผมว่าขุดใกล้ๆนี่หว่ามันก็ไม่เจอนะหรือมันต้องไปตรงนี้เหรอเฮ้ยคุณผู้ชมเจอแล้วครับโอ้โหเมื่อกี้มันใกล้ๆกันเลยนี่หว่าเฮ้ยใจเย็นใจเย็นอือหือโอ้โหโอ้โหใจเย็นนะพวกนายเนี่ยอย่าใจร้ายกับแกะตัวนี้สิอือหือเกือบตายเฮ้ยเกือบตายจริงแอปเปิลทองก่อนเลยฮะโอ้โหพวกนี้มันโหดร้ายกับแกะว่ะคุณผู้ชมไม่ได้เลยไม่ได้ตายซะโอ้โลมาอีกแล้วโอ้ shit มีน้ำไหมเนี่ยเออไม่มีฮะขอขึ้นก่อนแล้วกันโหผมว่าต้องพกแล้วว่ะถังน้ำเนี่ยไม่ได้เลยว่ะน้ำน้ำน้ำนี่ไงเออขอถังน้ำหน่อยสิไม่ไหวแล้วโอเคเป็นแมงมุมครับลงมาทางนี้ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าเฮ้ยเป็นหมูแล้วมันเข้าไม่ได้คุณผู้ชมขุดทิ้งเลยแล้วกันฮะอ่ะไหนดูสิอุ้ยพวกนี้มันลุมหมูอ่ะเฮ้ยกลายเป็นแมวโอ้โหหนักกว่าเดิมเฮ้ยใจเย็นโอ้โหลุมยิงแมวอย่างนี้ไม่ได้นะฝ่าดง monster ทำไมมันโหดร้ายขนาดนี้วะเร็วอยากเจอห้อง portal แล้วโอเคครับผมเจอทางลงอีกอันนึงแล้วครับทางลงมันมักจะใช่เสมอแหละผู้ชมมันเป็นความเชื่อของผมนะครับอุ้ยแล้วตอนนี้กลายเป็นผึ้งด้วยบินได้อยู่ครับไหนดูซิห้องไหนซิเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วโอ้ shit อุ้ย creeper creeper ช่วยระเบิดให้เราครับเออโอ้โหถ้าตกลงไปตอนนี้แย่แน่เลย silverfish จำนวนมหาศาลบินเข้าไปทุบอ่า spawner ก่อนนะครับเฮ้ยเอานี้ก็เหรอเป็นโลมาแต่ไม่ใช่ปลานะฮะเอาล่ะมากลายเป็นนกแก้วใช่ไหม <laughs> ได้อยู่มาผมบินแล้วก็วางอันนี้เลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะนอน save ซะหน่อยอ่าเอาเป็นตรงนี้อ่ะโอเค set spawn นะครับไปเลยฮึบเออว่าทีนี้เราก็ต้องรีบบินแล้วแบบไปทำลายเสาเลยดีกว่านะจะได้เร็ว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 จังหวะนี้บินได้แบบอิสระเลยฮะอ๋ออย่างน้อยขอขึ้นอยู่บนนี้ได้ไหมยิงเข้าไปฮึบโอ้ยเกือบตายเกือบตายโอเคผมยืนบนนี้ก่อน กินแอปเปิลทองครับ อืมกลายเป็น creeper พอดีเลยเฮ้ยว่าไงวะ Ender Dragon ฮะหมั่นไส้ว่ะโอเคยิงเสานี้ก่อนละกันทำง่ายดีแล้วก็ตามด้วยนี้ ทีนี้ก็บินหนีครับผม <laughs> เอ่อเอานี้ต่อแล้วกันฮึบอ่าแล้วก็บนนู้นเฮ้ยชาโอเคได้อยู่ต่อไปครับ อย่าแผ่วครับอย่าแผ่วอันนี้อีก เออ เออตอนนี้เราต้อง boost ตัวเองหน่อยละเฮ้ยตอนนี้กลายเป็น Blaze เหรอมาดี <laughs> มาดีอ่ะผมยิงนี้เลยแล้วกันเออโอ้โหโคตรโกงเนี่ยครับผมกลายเป็น Blaze มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยระเบิดไปฮะจังหวะนี้อืมมาหมดยังวะหมดแล้ว Ender Dragon รับระเบิดไปหน่อยไหมเฮ้ยจังหวะนี้เฮ้ยเป็นหมูตกมาตายโอ้โหดีนะผมนอนไว้อ่ะเข้าไปก่อนเลยเฮ้ยแต่ว่าแป๊บนึงผมขึ้นไปเอาของไม่ได้นี่วะโอ้ shit เมื่อกี้พลาดฮะเมื่อกี้พลาดแป๊บนึงออกเข้าใหม่ดีวะจังหวะนี้ <laughs> หาของก่อนโอ้เมื่อกี้แบบจู่ๆก็ตกฮะไม่คิดว่าจะตกแบบนั้นเนี่ยอ่าโอเคมามาบินได้ละจัดไปหนึ่งทีบินไปเก็บของก่อนจังหวะนี้อยู่ไหนวะอยู่กลางใช่ปะโอ้โหนี่ครับผมเออโอเคดีนะ save ไว้เอ่อตอนนี้เดี๋ยวเราใส่กอด netherite ของเราก่อนนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะ Enderman อะไรวะเนี่ยอยู่ๆก็มาทำร้ายกันเฉยไปมองมันตอนไหนวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันลงมาแล้วอะโอ้ไม่ทันเลย Enderman เนี่ยแหละฮะความแค้นที่ผมมีต่อ Enderman มันเป็นเพราะงี้แหละเฮ้ยกลายเป็นนกแก้วเหรอโอเคเหรอเนี่ยมาผมไล่บินเลยนะครับและนี่คือนกแก้วที่กำลังไล่ฆ่า Ender Dragon นะครับผม เออนี่เป็นไงล่ะบินได้อย่างอิสระครับจังหวะนี้เออโคตรโกงอะ <laughs> บินได้ใกล้เลยแต่ว่าเวลาตกนี่ผมก็งานเข้าเหมือนกันนะ ไม่เป็นไรครับผมจะยิงไปเยอะที่สุด ก็มาดีไอ้หนู ตายผมบอกเลยตายจังหวะเนี้ยฮะ อุ้ยลูกธนูหมดแล้วเฮ้ยผมเพิ่งเห็นอันนี้มัน infinity ด้วยนะว่ะอ้าตก เฮ้ยกี่ไม่ตายเมื่อกี้ไม่เจ็บเหรออ่าอยากได้ลูกธนูอ่ะอ่าโอเคได้ลูกธนูแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวใช้ธนูนี้นะผมก็จะวางอ่าเตียงเตรียมไว้เลยนะครับผมโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Enderman นี่แล้วเหรอ อะไรมันจะแค้นผมขนาดนั้นวะเนี่ยโอเควางเตียงไว้ให้นะครับอ่าสองเตียงเลยแล้วกันผมแถมให้เออแบบนี้ครับผมแล้วก็เอ้ยอันนี้กางเกงกันระเบิดว่ะโอเคใส่ไว้ด้วยอ้าวบินวนมาแล้วครับจังหวะนี้เฮ้ยเดี๋ยวมันเลือดเต็มเหรอทำไมอ่ะเฮ้ยเป็น Enderman ครับผมขอระเบิดมาเลยแล้วกันโดนพลังของสองเตียงเข้าไปอืมอุ้ยบินบินเฮ้ยมันเจ็บแค่นั้นเองเหรอ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ได้ใส่ปีกนะเมื่อกี้ เฮ้ยผมรีบ warp กลับไปจุดเดิมก่อนอ่าขึ้นมาโอเคฮึบอุ้ยเกือบตาย warp กลับไปครับโอเคของอยู่ตรงนี้เก็บของแป๊บนึงเอาล่ะมาเจอกันหน่อยดีกว่ามาเป็นเป็นแกะก็ฆ่าเองได้อะเพื่อนว่าไงอะว่าไงอะ อุ้ยเกือบตายเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเป็นแกะก็ห้าวได้เหมือนกันนะเฮ้ยตอนนี้ผมเป็นอะไรเนี่ยเป็นไก่ก็ว่าอยู่มันกระโดด slow โอ้โหเป็นไงฮะและนี่ก็คือไก่ที่พยายามฆ่ามังกรนะเออเมื่อกี้ผมเห็นว่าเตียงมันอยู่ตรงนี้นี่มาอ๋อมันระเบิดแค่เดียวครับฮึบอ่าแล้วก็บินลง slow อ่าโอเคมันเริ่มบินวนแล้วครับซ้ำธนูสักนิดนึงก่อนละกันอ่าพอมันลงมาตรงนี้ก็จัดระเบิดเตียงไปดิครับอุ้ยเตียงมันทำลายเตียงผมอะโอ้ยบินบินบินอ๋อเปลี่ยนใส่ปีกนะครับล่อนไปเอ้าใส่ไม่ทันอีกเหรออะไรกันวะครับเนี่ยอ่าโอเคขอของที่แบบช่วยบินได้ก่อนอ่านี้ก็ได้ที่ขุดนะครับเอ้ยเดี๋ยวนะ Ender Dragon เลือดเต็มอีกแล้วเหรอแปลกๆแฮะคุณผู้ชมเลือดมันเต็มจริงด้วยเดี๋ยวนะ ทำ <laughs> ไมเป็นงั้นล่ะเออของผมยังอยู่ดีไหมนะเหมือนของ Netherite มันจะหายไปบางอย่างวะเนี่ยอ๋อกระเด็นกระเด็นเฉยเฮ้ยเดี๋ยวกลายเป็นผึ้งอีกแล้วเหรอเฮ้ยแต่ได้อยู่นะกลายเป็นผึ้งเนี่ยเราก็จะบินขึ้นมาครับแล้วก็สอยธนูใส่มันขอเอาคืนหน่อยละกันทำไมเลือดเองถึงเต็มได้ฮะเองไปฮิวจากที่ไหนมา ผมต้องเปิด aimbot ใส่มันละไม่ได้การแล้วฮะมันโกงผมเกินอ่ะอ๋อนี่เวลาผมออกเข้าใหม่ปุ๊บไอเลือด Ender Dragon มันจะเต็มเหรอเฮ้ยเอาจริงดิก็ว่าอยู่งั้นผมขอเตรียมของก่อนโอเคมากลายเป็นผึ้งอีกรอบใช่ไหมมาจะต้องลดเลือดมันให้ได้นะครับเอาให้เยอะที่สุดเราต้องยิงระยะประชิดเท่านั้นครับ ตอนนี้ผมขอไม่พูดเยอะนะเพราะแบบผมใช้สมาธิยิงมันอยู่นะครับแบบอยากยิงให้โดนเยอะที่สุดอะ โอ้โอเคโอเคบินลงบินลงอ้าวโอเคบินลงมาแล้วเหรออันนี้ผมไปตบมันแล้วกันฮะขอตบหน่อยนะเพื่อนเออเฮ้ยกลายเป็นเบสเหรอพ่นไฟไปด้วยแล้วกันอืมยิงไฟไปด้วยครับอุ้ยจะตายจะตายอ๋อผมยิงใส่มันตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม อุ้ยโอ้ยตายตายเลือดมันจะเติมใหม่ปะเนี่ยแป๊บนึงโอเคไม่ใช่ไหมโอ้ยกลายเป็นโลมาอีกแล้วเหรอเอ้ยแล้วทำไมผมเหมือนผมติดอยู่ในห้องเนี่ยเดี๋ยวมันคนละที่เหรอหรืออะไรเออผู้ชมเข้ามาแล้วมันเป็นอย่างนี้เฉยเลยอะเออเอาไงดีวะครับเนี่ยถ้าออกเข้าใหม่ปุ๊บมันก็เพิ่มเลือดอีกอะผมผมขอทุบขึ้นมานะกัน ฮึบเออแล้วทำไมผมอยู่คนละที่เหรอแปลกๆว่ะกี้ผมตายตรงไหนนะโอเคมาลุยต่อครับอ๋อนี่ <laughs> วิ่งไล่คาบของนะฮะจังหวะนี้ตอนนี้กลายเป็นน้องลานะครับผมเอ่อโอเคเตรียมอุปกรณ์ไว้อ้าวบินวนเหรอจ๊ะเตรียมตัวแล้วกันเฮ้ยกลายเป็นแก่เหรอ <laughs> ผมรู้สึกถึงความใกล้ตายเองก็ไม่รู้ฮะโอเคผมจะต้องพุ่งเข้ามาข้างในแล้วก็ตบมันแบบนี้ครับเออแบบนี้น่าจะได้อยู่นะ ตายซะไอ้จอมกรตายยากเหลือเกินนะครับกว่าจะฆ่ามันได้เนี่ยฮะทำไมมันตายยากขนาดนี้ทำไมตายซะเออตายเออ โอ้โห กว่าจะจบครับ challenge นี้ช่างเป็นการต่อสู้ที่ยาวนานซะเหลือเกินนะฮะเรียบร้อยกลับเลยละกันนะอืมไม่ไหวแล้ว <laughs> รู้สึกเหนื่อยล้าโอ้เป็นแพนด้านะครับผมก็ถ้าใครอยากลองเล่น Data Pack นี้เนี่ยเดี๋ยวทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้นะครับผมบอกเลยว่าวุ่นวายมากๆนะ <laughs> วุ่นวายจริงๆนะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ